สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรกรนะฮะ40 วันที่แล้วนะครับ ตอนหลังจากที่ผมใช้ปุ๋ยคลาสนะครับ กำลังมาถูกทางพี่น้องดูครับนี่คือสภาพใบนะครับคือสภาพกิ่งก้านลำต้นนะครับหลังจากที่ผมได้ใช้ปุ๋ยเอสคลาสชนิดเม็ดนะครับฝังลงไปบริเวณทรงพุ่มนะครับตอนนี้ทุเรียนผมแค่18 เดือนนะฮะดูสภาพหลังจากที่ผมใช้ปุ๋ยเอสคลาสนะครับตอนแรกผมไม่เชื่อนะครับแต่ว่า ตอนนี้ผมเชื่อแล้วครับผมเชื่อต้นทุเรียนครับที่เขาบ่งบอกความเป็นจริงออกมาให้เราเห็นว่า ธาตุอาหารจากปุ๋ยเอสคลาสนะครับ นะฮะผมเชื่อนะครับผมเชื่อต้นไม้ต้นไม้โกหกไม่เป็นนะครับ บางทีความแตกต่างเป็นยังไงนะครับ สภาพกิ่งที่ว่า เป็นริ้วนะครับเรียวนะครับใบไม่มีมีแต่ก้านนะครับ มันหายไปหมดแล้วครับมันไม่มีครับมันจะแตกใบเสริมขึ้นมานะครับฉะนั้นเกษตรกรผมขอยืนยันได้เลยว่า พวกเรามาถูกทางแล้วครับนะฮะผมระยะเป็นเวลา20 ปี 30 ปีนะครับ ผมเพิ่งมาค้นพบเจอตอนผมอายุ56 ปีนะครับ
เริ่มต้นของสารอินทรีย์สกัด S-Class องค์การนาซาซึ่งจะต้องอยู่ประจำการหลายสัปดาห์ จึงจำเป็นที่จะต้องทำอาหารสำเร็จรูปที่มีธาตุอาหารครบถ้วน แบบอาหารจึงมีสารอาหารที่มีความเข้มข้นสูง จากอาหารให้กับนักบินอวกาศ ได้พัฒนามาเป็นอาหารให้กับพืช เพราะไร้สารพิษ รสชาติหวาน หอม กรอบ อร่อย บริษัทเจสันวินเทอร์ประเทศไทยได้โนว์ฮาวในการผลิตสารอินทรีย์สกัดดังกล่าว ได้รางวัลที่หนึ่งมากมาย จุดเด่นของสารอินทรีย์สกัด S-Class มีธาตุอาหาร 16 ธาตุ 2. มีกรดอะมิโน หรือโมเลกุลย่อยของโปรตีน 18 ชนิด 3. มีสารสกัดน้ำส้มควันไม้ไล่แมลง 4. มีสารสกัดฆ่าเชื้อรา เพื่อลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ไร้สารพิษ ชีวิตยั่งยืน เกษตรกรสามารถนำไปใช้ได้กับทุกชนิดพืช และทุกระยะเจริญเติบโต เพื่อพัฒนาผลผลิตให้เพิ่มขึ้น